ท่านผู้ฟังคะสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.เป็นอีกหน่วยงานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ปัญหาของเกษตรกร ซึ่งในสถานการณ์โควิดนี้จะมีการปรับการทำงานภายใต้การนำของเลขาธิการคนใหม่อย่างไร วันนี้นะคะเราจะไปสอบถามจากท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร คุณสไกรพิมพ์บึง สัมภาษณ์โดยคุณเพ็ญศิลป์สงเนียมค่ะ
สวัสดีค่ะท่านเลขาสไกรคะ
ครับสวัสดีครับคุณเพ็ญศิลป์ครับ
ค่ะท่านเลขาคะในฐานะที่ท่านเริ่มมารับตำแหน่งในเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรซึ่งแน่นอนว่าเป็นสำนักงานที่มีความสำคัญมากกับพี่น้องเกษตรกรนะคะท่านได้วางเป้าหมายในการทำงานไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ขอบคุณคำถามของผู้ดำเนินรายการแล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่กำลังรับฟังรายการนี้ทุกท่านนะครับจริงๆแม้ผมจะเข้ามารับหน้าที่เป็นเลขาธิการโดยกรรมการสรรหาเมื่อ วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแต่จริงๆผมไม่ได้เป็นคนใหม่ผมเป็นคนเก่าซึ่งทำหน้าที่รองเลขาธิการมาเกือบสิบปีเพราะฉะนั้นงานที่ ในความตั้งใจที่ผมจะเข้ามาทำงานก็คือ ก็คงต้องเป็นไปตามสิ่งที่ผม ได้เสนอไว้ต่อคณะกรรมการกองทุนก็คือการแสดงวิสัยทัศน์แนวดำเนินงานรวมถึงการปฏิบัติงานเพื่อให้กองทุนได้เดินไปข้างหน้าต่อไป ประการแรกเนี่ยใน ความคาดหวังที่ผมได้เสนอต่อคณะกรรมการและครับคณะกรรมการกองทุนก็ได้มอบให้คณะกรรมการบริหารมากำกับในเรื่องการทำสัญญาเนี่ยก็คือเรื่องแรกในเรื่องของการบริหารงานสำนักงานกองทุนซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งสำนักงานใหญ่สี่สำนักงานภูมิภาคแล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดสาขาเนี่ยก็คือจะต้อง เน้นในเรื่องการ ปรับปรุงและก็ยกระฐานะของสำนักงานให้เป็นศูนย์กลางในการให้บริการเกษตรกร
ค่ะ
แต่ว่าภายใต้สิ่งที่จะทำในเรื่องการให้สำนักงานเป็นหน่วยงานเพื่อการให้บริการเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากอีกเพราะว่าภายใต้วิกฤต โควิดที่กำลังเผชิญเนี่ยงานของสำนักงานเกือบทุกสำนักงานตอนนี้ให้ work from home ตามนโยบายรัฐบาลก็คือทุกสำนักงานแต่ในขณะที่ work from home งานก็ยังคงเดินหน้าต่อไปก็คงจะต้องเหมือนทุกหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนก็คือใช้ระบบ เครื่องมือสื่อสารต่างๆเข้ามาหน่วยงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานยืนยันครับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทุกสาขาทั้งสำนักงานใหญ่และสาขาจังหวัดยังคงให้บริการในเรื่องที่สองในเรื่องของสำนักงานก็คือจะปรับปรุงแนวทางหน่วยงานให้สำนักงาน มีการให้บริการ ก็คือบริการแบบ one stop service
ค่ะ
เรื่องที่สองต่อก็คือเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นองค์กรสมาชิกที่รอคอยก็คือเรื่องของด้านการฟื้นฟู ประการแรกผมได้เชื่อมต่อไปแล้วว่าภายใต้การฟื้นฟูเนี่ยเกษตรกร ที่มีอยู่ในกองทุนตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าองค์กร แล้วเกษตรกรประมาณ ห้าล้านสี่แสน เนี่ยจริงๆแล้วถ้าแยกเป็นกลุ่มก็ขอเรียนทางคุณเพ็ญศิลป์และผู้ฟังรายการว่าเกษตรกรจริงๆจะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่สี่กลุ่มแยกก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือองค์กรที่กองทุนได้ให้รับได้ให้การสนับสนุนประเภททั้งเงินอุดหนุนและเงินกู้ยืมไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน องค์กรครอบคลุมเกษตรกร ประมาณ ห้าแสน กว่ารายซึ่งอันนี้คือถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงแล้วจะต้องมีการนำเอาเกษตรกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้และเกษตรกรสมาชิกในในแต่ละองค์กรเนี่ยเข้ามาดูว่าภายใต้การสนับสนุนแล้วเนี่ยเขาเดินประสบความสำเร็จหรือประสบปัญหาอย่างไรหรือจะเสนอแผนเพื่อการฟื้นฟูใหม่ภายใต้เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับประโยชน์จากกองทุนอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่กำลังยื่นแผนและโครงการขณะนี้ภายใต้ประกาศของคณะกรรมการบริหารเนี่ยในกลุ่มนี้จะมีทั้งองค์กรที่เคยยื่นแล้วแต่สมาชิกยังไม่ได้ รับการสนับสนุนเพราะกฎหมายเขียนกำหนดไว้เลยว่า องค์กรเกษตรกรแต่ละรายมีสิทธิ์เข้าร่วมเพียงหนึ่งโครงการ
อืมค่ะ
แต่องค์กรหรือกลุ่มที่สังกัดเนี่ยจะเสนอแผนได้ มากกว่าหนึ่งโครงการก็คือตามจำนวนสมาชิกที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการเพราะฉะนั้นในปีนี้จากข้อมูลที่มีการยื่นขอแผนโครงการมามีผู้มีองค์กรทั่วประเทศยื่นมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กว่าองค์กรก็มีเกษตรกรในกลุ่มนี้ประมาณ ห้าแสนกว่าคนซึ่งในกลุ่มที่สองที่จะต้องเร่งสนับสนุน ในเรื่องทั้งในเรื่องการพิจารณาการกองแผนโครงการและงบประมาณในกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่กฎหมายบังคับไว้ว่า เกษตรกรรายใดที่กองทุนเข้าไปแก้ปัญหาหนี้หรือจัดการหนี้แล้วเนี่ยมีตัวเลขประมาณสาม สามหมื่นต้นๆเนี่ยเกษตรกรเหล่านี้จะต้อง ติดต่อกับองค์กรเพื่อที่จะเสนอแผนฟื้นฟูเพราะกฎหมายบังคับว่าเมื่อเกษตรกรรายใด ได้เข้าสู่การจัดการหนี้แล้วต้องได้รับการฟื้นฟูและกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็นิ่งตลอดซึ่งในกลุ่มนี้เราจะต้องจะต้องให้สำนักงานเร่งลงไปประสานเพื่อติดต่อว่ายังมีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกองทุนใช้กองทุนเนี่ยเป็นที่พึ่งหรือไม่ทั้งทั้งสี่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผมได้แยกแยะแล้วก็ได้เตรียมการไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะลาออกจากรองเลขาธิการมาสมัครทำหน้าที่เลขาธิการ
อืม ค่ะ
ครับอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายครับ
ค่ะ ในในแต่ละปีนี้ได้ตั้งเป้าไหมคะว่าจะช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร มีการจัดลำดับความสำคัญให้สอดคล้องกับงบประมาณที่มีอย่างไรบ้างคะ
เรียนคุณเพ็ญศิลป์และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับคือ เป้าหมายของกองทุนเนี่ยที่ผ่านมาเรามีข้อจำกัดภายใต้หนึ่งมีงบประมาณเพื่อดำเนินการ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนหนี้เอาไว้และถูกขายทรัพย์ไปยังบุคคลที่สามหรือว่าการซื้อทรัพย์คืนเนี่ยเรามีงบประมาณหกร้อยเจ็ดล้านเนี่ยรวบสิบปีแล้วก็ยังแก้ไม่จบก็เหตุเพราะว่า ความไม่นิ่งของข้อมูลและเกษตรกรเองก็เข้าไม่ถึงตัวนี้ก็มีกลุ่มเป้าหมายว่าที่มีตัวเลขอยู่กลมๆประมาณ สี่พัน กว่ารายเลยจะต้องแก้ไขให้เสร็จภายใต้แผนงานที่ทำต่อในเรื่องที่สองกลุ่มเป้าหมายเพื่อการฟื้นฟูและเพื่อการจัดการหนี้ก็ดีเนี่ยของกองทุนมีข้อจำกัดในในเรื่องของงบประมาณเพื่อการดำเนินงานแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าในปีนี้เองเนี่ยทางกองทุนก็ยังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณเพราะว่าของกองทุนหนึ่งเป็นทุนหมุนเวียนซึ่งตั้งโดยพระราชบัญญัติและภายใต้เป็นทุนหมุนเวียนเนี่ยหน่วยงานใดซึ่งมีเงินหมุนเวียนหรือว่าสภาพคล่องเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทสำนักงบประมาณก็จะไม่จัดสรรงบประมาณให้แต่ในข้อเท็จจริง งบเพื่อการฟื้นฟูก็ดีเพื่อการแก้ปัญหานี้ก็ดีเป็นเป็นภาระผูกพันซึ่งมีการตั้งไว้แล้วเพราะฉะนั้นเป้าที่ชัดเจนในการจัดการก็คือหนึ่งกรณีหนี้เร่งด่วนเนี่ยเป็นเป้าหมายแน่นอนว่าเราต้องเร่งเอาไปจัดการตั้งแต่ชั้นบังคับคดี ชั้นล้มละลายขายทอดตลาดและบังคับคดี
ค่ะ
มีคำพิพากษานี่คือกลุ่มเป้าหมายแต่จำนวนเท่าไหร่นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีอยู่ก็ขอเรียนว่าณปัจจุบันเนี่ยกองทุนก็มีปัญหาบ้างในเรื่องการสนับสนุนงบประมาณจากการที่ขอในปีงบประมาณปีหกห้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีข้อผูกพันอยู่ว่าสำนักงบประมาณว่าปีนี้ไม่ได้จัดให้เพราะมีสภาพ ส่วนเกินเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนก็ขอให้ ขอใช้งบกลางซึ่งแน่นอนก็คือการเข้าไปแก้ปัญหานี้รวมทั้งการฟื้นฟูอาชีพภายใต้สถานการณ์โควิดก็คงจะต้องเป็นการขอใช้งบกลางตามแนวทางที่สำนักงบประมาณได้แจ้งมาครับ
อืมค่ะงั้นก็ขอเอาใจช่วยนะคะให้พี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์ร่วมกันอย่างกว้างขวางนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคุณสไกรพิมพ์บึงเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลนะคะโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกับท่านเองนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ